พบกับ All-New MAXXIS RAZR All Terrain เงียบกว่าทนทานกว่าสำหรับการเดินทางที่ยาวไกล All-New MAXXIS RAZR AT ออกแบบมาเพื่อพาคุณไปทุกที่ที่คุณต้องการ ลุยข้ามทุกสภาพอากาศและทุกภูมิประเทศ ดอกยางดีไซน์ใหม่ สูตรยางเทคโนโลยีล่าสุด All New MAXXIS RAZR AT มั่นใจได้ว่าคุณจะได้รับยางคุณภาพที่ดีที่สุดที่ Maxxis เคยสร้าง มอบความมั่นใจอย่างที่คุณคาดหวัง รางวัลการันตีและประสบการณ์กว่า ห้า ทศวรรษ All New MAXXIS RAZR AT สะดวกสบายมั่นใจสำหรับทุกการผจญภัยของคุณ